กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องเราปัญหาปู่ย่าตายายทั้งหลายยังไงขอเสียงปรบมือบอกมาบอกมือต้อนรับให้กับจุ๊บๆคนหล่อกันดังคนดีคนนี้หน่อยละกันทุกคนโอเคจัดไปนะวันนี้เริ่มต้นที่ทุนระบาทแรกของเราแรกบาทแรกเลยแล้วกันทุกคนจัดไปที่มาละสิบบาทแรกดูซิว่าจะเด็ดจังแก้วแค่ไหนไปติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยละกันทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับจุ๊บๆกันด้วยละกันนะทุกคนโอเควันนี้อยู่กับช่องฟรีสปินจุ๊บทอของเราแล้วไงคูณสิบต้องเข้าละจังหวะนี้ไม้แรกอุ้ยคูณสิบมาพอดีโอ้โหแล้วหนึ่งร้อยบาทคูณสิบไปดิโอ้ยหนึ่งพันเลยมาทุกคนอุ้ยมาแล้วสิบบาทแรกเอาเอาเรื่องเหมือนนะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยยังไม่ทันอธิบายอธิบายอะไรเลยนะเนี่ยเพื่อนๆทุกคนโอ้โหก็มาหาครับร้อนๆวันนี้อยู่เกม Fortune ox ของเราพี่วัฒนสุดใจดีของเราทุกคนจัดไปกับจุ๊บจิ๊บคนหลักกันแดงพอดีกันนี้แน่นอนทุกคน เปิดหัวมาประเดิมแรกก็ได้แล้วหนึ่งพันบาททุกคนโอ้โหไม่ต้องทำมาทำเหี้ยอะไรแล้วทุกคน โอ้ยอะไรจับโอ้โห ดวงเฮงสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โหวันนี้ต้องได้กำไรประมาณหลักหมื่นหลักแสนแน่ๆนะมันค่ะโอเคเอาเป็นว่าได้กำไรตามที่จุ๊บจิ๊บต้องการแล้วทุกคนโอเคจะไปเอากดมาไม้นี้เอาเฮ้ยยังไงคูณสิบต่อเลยปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหคิดว่าเป็น เอาเรื่องว่ะเฮ้ยโอเคนี่มาแล้วสี่สิบบาทมันทุกคนตอนนี้นะโอ้โหเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้คูณสิบต่อนี่ฮาเลยนะเฮ้ยยังไงกระโดดกระโดดไปดิโอ้โหคิดว่าจะให้กำไรกับจุ๊บจิ๊บต่อแล้วกันมันทุกคนโอเคไม่กระโดดโดดไม่เป็นไรนะลูกก็ต่อไปดีกว่านะช้าเพราะไม่นานสักสักเฮ้ยจังไหนละบาดนี้กระโดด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 โอ้โหกระโดดแบบนี้ดีๆกันเลยทีเดียวก็มาดิครับนานๆเอาค่อยอืม มาคูณสิบต้องเข้าละไม้แรกไม่เป็นไรไม้ต่อไปโอ้โหไฟเริ่มไหม้สะบงยังไงต่อโอ้ยมาส้มคูณสิบก็ได้ อะไรคูณสิบก็ดีโอ้ยแต่ส่วนมากอยากจะได้อั่งเปานะถ้าอั่งเปาคูณสิบนี่สี่พันแน่ๆเลยอุ้ยเอายังไงยังไงเรายังไงล่ะให้ไหมล่ะโอ้โหไม่ให้มันทุกคนโอ้โหไม่ใจดีเลยสงสัยให้ไปแล้วเอาประทัด ยังไงต่อดีประทัดแบบนี้ไม่เอาโอเคมาแล้วเมื่อไหร่กูจะได้สักทีวะเนี่ย โอ้โหวนกลับมาที่เดิมเมื่อคะโอ้โหมาประทัดคูณสิบก็ได้โอเคมาประทัดคูณสิบโอ้หนึ่งพันสองร้อยโอเคสองพันพอดี อืมมาได้ปรับไม้กันต่อแน่นอนทุกคนโอเคเดี๋ยวทำการปรับไม้ไปที่แปดสิบบาทแล้วกันโอ้ยวันนี้มันมันมาแบบรวดเร็วใจดีใจดีกับอะไรกับจิ๊บจิ๊บสักขนาดนี้สงสัยอยากจะให้กำไรกับจิ๊บจิ๊บละมั้งก็นะวันตรุษจีนน่ะนานๆนะเอออั่งเปานะอั่งเปาพี่มีอั่งเปานานๆนะอือว่าไงจะสาวๆมาเอาอั่งเปากับพี่ไหมถ้ามาเอาอั่งเปากับพี่ก็ต้องมาเอากับพี่อยู่ที่ห้องนะจ๊ะโอเคป่ะแล้วจะก็จะช่วยพี่ก็จะให้อั่งเปากับน้องๆนะเออก็มาเอาอั่งเปากับพี่ที่ห้องนะเออยังไงต่อคูณสิบไปดิโอ้ย ถ้าคูณสิบนี่สวยงามเลยเฮฮาปาจิงโกะเลยทีเดียวมั้งค่ะ อืมมาแล้วก็ต่อดีก็โอ้จังไหนละบัดโอ้เกลือไปดิจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้มือลั่นนะเมื่อก่อนไปกดเล่นก่อนทั้งนั้นนะเมื่อก่อน มาลุกก็ต่อดีกว่าจังไดละบาดขอกำไรมากกว่านี้ได้หรือเปล่าโอ้มาแต่หน้ากะไรแม่มา โอ้มาเถอะนะโอ้มาเถอะนะโอ้มาเถอะนะยังเกลืออยู่เลยครับมันกันโอ้ยจังไหนละบาดเนี่ยโอ้เซอร์ไฟร์บาสฟักเกอร์โอ้โหมาจังหวะนี้กี่พันว่าไปโอ้โหละห้าชิ้นด้วยเย็ดเคมาสองพันถึงหรือเปล่าโอ้ยเกินสองพันด้วยทุกคนโอ้ยสองพันสี่ร้อยโอเคสามพันมาแล้วทุกคนมาประมาณกันต่อเลยแล้วกัน ก็มาดิครับก็มาดิครับกำไรของเรามาแล้วทุกคนโอเคก่อนที่จะทำการปรับไม้ไปที่ร้อยยี่สิบบาทเลยแล้วกันทุกคนตามวิธีการปรับไม้และการลงทุนของเจ๊บถ้าใครที่สนใจก็นะลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะโอเคมาลงกันต่อโอ้ยจังหวะนี้ส้มมาเด้สี่ชิ้นจัดไปยัดเคสวยงามรามแท้และจะเรื่องเงินสักทีเดียวมันขาดโอเคมาลงกันต่อโอ้ยมามามายัดเคกี่บาทว่ามาโอ้ยแล้วเมื่อกี้ประมาณร้อยยี่สิบบาทด้วยอืมสี่พันกว่าแน่ๆเลยโอ้ยไม่ถึงสี่พันไม่เป็นไรโอ้ยหกสามพันหกร้อยสามสิบหกบาทก็มาประมาณก็ต่อได้กันทุกคนโอเคมายัดเคเจรดเครเชดเครเจรโด เออกำไรของเรามันเฟี้ยวฟ้าวแจ่มเฟี้ยวอารามสวยกันอารามติ้งกันเลยทีเดียว มาลงกันต่อดีกว่าโอ้มาแต่ไหนกระไรแม่แม่เออต้องมีการโอ้ยต้องมีแบบได้กำไรมากกว่านี้หน่อยละกันโอเคมาจังหวะนี้ตัววายยังพอได้อยู่แล้วไงต่อนี้โอ้โหจังหวะนี้ เฮ้ยยังไงอย่าเกลือกันเลยโอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยเมื่อกี้เหมือนฉันไม่เคยมีความหมายทำไมให้กำไรอะไรกับฉันเลยเหรอเนี่ยพี่ว่าตองสุดของเราโอ้ยจะสูบเงินกูกลับไปคืนหมดแล้วนะทุกคน โอ้ยใจร้ายใจดำไส้อะไรกับอะไรกับจิ๊บจิ๊บสักขนาดนี้โคตรแมวเงยคือพอให้กำไรกับจิ๊บจิ๊บเลยตีพี่ว่าทอง เออมานึกถึงพ่อหน้าพ่อหน้าแม่หน่อย <laughs> มาดิพี่วัวทองสุดหล่อเราโอ้โห นี่มึงใจคอมึงจะไม่ให้กำไรกูเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ยึกทำควยเลยยึกก็ไม่เข้าโบนัสให้กูไม่ต้องยึกหรอกสตีนโอ้โหเป็นไงแล้วกำไรกูหายไปหมดเลยเนี่ยจากหกพันกว่าบาทเนี่ย เอ้ย อ่ะแล้วแต่มันเลย หมดตูดก็ก็ช่างมันเถอะนะหมดตูดก็พอเลิกเล่นนะทุกคนวันนี้ลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะมาเล่นให้เป็นวิทยาทานให้ดูแล้วกันทุกคน นะฮะวันนี้แม่งดวงสวยชิบหายแล้วเนี่ยเป็นไงกูกดไปหมายหลายหลายไม้แล้วเนี่ยยังไม่เข้าสักทีโอ้โหแล้วเพิ่งมาเข้าตอนนี้เนี่ยนะ โอ้ย กี่พันเอา โอเคมาแต่เตอร์ก็มาที่หกพันเหมือนเดิมอ่ะถือว่าเมื่อกี้วอร์มมือแล้วกันนะทุกคนไม่ดีใจนะไม่อยากดีใจนะดีใจไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่าพี่โททองสุดหล่อของเราแบบ ทำไม่ดีกับจิ๊บจิ๊บนะเมื่อกี้จิ๊บจิ๊บไม่ต้องเป็นต้องแคร์พี่ว่าทองสุดหล่อของเราโอเคป่ะมึงรีบๆให้ก็แล้วกูซะกูจะรีบออกไปใช้เงินแล้วมึงก็ไม่ต้องเห็นหน้ากูซะวันนี้เนี่ย นะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องฟรีสปินจุดแพ็กทอดของเราทุกคนพบกันทุกวันพุธเป็นต้นไปนะเวลาหกโมงเย็นเท่านั้นนะทุกคนอ่าบางทีคลิปนี้จุ๊บจิ๊บก็อาจจะเอาไปลงช่องส่วนตัวของจุ๊บจิ๊บก็ได้นะจ๊ะโอเคนะลงกันต่อดีกว่าเฮ้ยพี่วัวทองสุดหล่อของเราไม่ใจดีอะไรกับจุ๊บจิ๊บเลยนะเนี่ยไม่คิดจะให้กำไรอะไรกับจุ๊บจิ๊บเลยนะเออโอ้ยกระโดดสักทีเออมันต้องงั้นแหละนะเป็นงอยมาตั้งนานในที่สุดก็หายเป็นงอยสักทีนะจ๊ะทุกคน มามากูสิบต้องเข้าละโอ้ยแบบนี้ไม่ดีไม่น่ารักเลยทุกคนโอเคไม่ได้อยากได้แล้วนะมันต้องแบบเต็มช่องแบบนี้ดิโอ้ย อะไรวะประทัดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย มาบ่อยเหลือเกินนะมาดิอ่างเปาดิอ่างเปาโอ้โหส้ม อ่าส้มก็ได้โอ้โหส้มก็ไม่ให้กูอีกโอเคอั่งเปามาเถอะจริงๆ โอ้ยกลับมาที่ประทัดอีกแล้ว ใจคอมึงจะให้กูประทัดอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหกร้อยคูณสิบโอเคหกพัน นะ อ่ะโอเคอย่างน้อยก็หนึ่งหมื่นบาทแล้วทุกคน โอ้โหคิดว่าจะมีโอกาสได้กำไรจากตัวอื่นมั่งแล้วอ่ะ ถ้าอั่งเปาแล้วเมื่อกี้สองหมื่นแน่ๆเลยมันครับโอเคประทัดมันน้อยไปนะโอเคคนนี้ต้องการประมาณแล้วกันมันทุกคนมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะมันทุกคนไอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทเอออะไรวะอะไรกับกูวะเนี่ยโอเคมามาแล้วสี่ร้อยบาทแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องกระชายกันนะเนี่ยมาแล้วก็ต่อดีกว่าทุกคนต้องมีโอกาสได้กำไรบ้างกันดีหน่อยแล้วกันนะอือจังไดละบาทนี้โอ้โห ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะลูกพี่มันร้อนอ่ะโอ้ยโชคชะตาไม่ส่งเสริมบารมีกับจุบจิบเลยนะครับมันทุกคน มาโอ้ยกระโดดโอ้โหคิดว่าจะกระโดดสักหน่อยถ้ากระโดดนี่เฮงเฮงเฮงท้ายปีละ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 เฮงเฮงเฮงท้ายปี หืมมาตรุษจีนนะวันนี้ตรุษจีนนะขอแตะเอี้ยหน่อยดิของเป่าหน่อยดิเออถ้าไม่แตะเอี้ยกูจะเตะก้านคอในวัวทองสุดหล่อวัวทองนรกของเราวันนี้กูมาให้มึงหล่อเว้ย เออ นะโอ้ยมาตีตึงขึ้นไปสี่พันว่าไปนะโอเคกลับไปที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเหมือนเดิมมาจังหวะนี้นะเต๋อทะเยอทะยานไต่กำไรเพิ่มไปที่ สองหมื่น บาทก่อนแล้วกันจะได้ทำการปรับไปที่แปดร้อยบาทนะตอนนี้กับทุกๆเกมพี่ก็จะเอาวิธีการปรับไม้และการลงทุนของพี่วัวทองสุดหล่อของเราไปใช้ในทุกๆเกมเลยแล้วกันนะทุกคนอ่าบางเกมก็ถ้ามันแบบวิธีการปรับไม้มันมันไม่เยอะเท่าพี่วัวทองสุดหล่อของเราเราก็จะปรับ ตามอำเภอใจของจุ๊บๆแล้วครับทุกคนอ๋อ มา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  สวยแบบอัศวินรัตติกาลโอ้ย กำไรของเราไม่โผล่มาสักทีเลยเมื่อกี้ขึ้นไปที่หนึ่งหมื่นบาทแล้วเนี่ย แม่งโอ้ยมันจะสูบเงินเรากลับไปคืนให้หมดอ่ะเนี่ยประเด็นอ่ะ โอ้มันคอนโอ้ดูสิโอ้กำไรของเราโอ้ยสักทีสักทีสักทางเถอะนะโอ้สักทีก็ดีดีกันเลยทีเดียวมา คูณสิบต้องเข้าละจริงๆเอาตรงนะเล่นมาคูณสิบเข้าทุกรอบแต่แบบ อยากได้อย่างอื่นบ้างยังไม่อยากได้ประทัดทุกคนเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้แหละชอบ โอเคมาอุ้ยโอ้โหของแท้อะ โอ้ยอยากจะได้อะทุกคนโอ้โหเอ้ยอ่ามากล่องเงินก็ได้นะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่ให้อะไรเราเลยนะเนี่ย มาเอากลับมาที่อ่างเปาเหมือนเดิมมาดิยัดโกยัดโดยัดโดกูสิบโอ้โหสี่หมื่นโอเคแบบนี้แหละโอ้ เชิญชอบมาเนิ่นนานรอมาตั้งนานแล้วทุกคนในที่สุดก็มาสักทีสี่หมื่นบาทเจ็ดเคจัดไป โอ้ยสวยงามจริงๆแล้วนะเนี่ยอ๋อมันเขา ก็มาดิครับกำไรของเราโอ้ยสวยงามจริงๆเลยนะเนี่ยอืม โอ้โหสี่หมื่นบาทเจ็ดขี้โอ้กำไรของเราแม่ง สุดจัดว่ะสุดจัดประหลัดบอกแล้วบอกเลยมันเขาโอเคสี่หมื่นบาทจัดไปเย็ดดอเชดดอกำไรแบบนี้ก็เฟี้ยวฟ้ากันเลยทีเดียวทุกท่านสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบบาทโอเคคนนี้ต้องการประมาณไปที่หนึ่งพันหกร้อยบาทแล้วกันนะมาขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันทุกคนขอกระโดดสักทีไม่กระโดดสักทีก็ขอแบบก้อนทองก็ได้ทุกคนนะก้อนทองมาสักประมาณห้าหกชิ้นนะพอเลย นะทุกคน โอเคนะไม่อยากจะได้อะไรมากไปกว่านี้แล้วแต่ว่ามึงให้กูสักทีเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาแล้วหนึ่งพันหกร้อยนะเนี่ย โอ้โหยัดเคียแล้วมึงมาให้ส้มคนนี้แปดร้อยมันไม่คุ้มลูกพี่เฮ้ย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 โอ้โหกระโดดด้วยมาดิจังหวะนี้เย็ดเคมากระโดดแล้วทุกคนเอาไงต่อละบาดนี่เอ้ยกระโดดแล้วแบบนี้ต้องดีๆกันเลยทีเดียวมากระโดดแบบนี้ดีๆกันเลยทีเดียวยังไงต่อดิอุ้ยจังหวะนี้อุ้ยไม่เอาไม่สนใจโอเคมาเป็นไรแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วโอ้ยมาส้มก็ได้คูสิบก็ดีนะทุกคนยังไงต่อยังไงโอ้โหไม่ให้ทุกคนโอ้โห ไม่ใจว่ะ อืม มาประทัดคูณสิบพี่ก็เอานะตอนนี้ไม้ละอุ้ยโอเคมาโอ้โห โอ้ยสี่หมื่นแปดพันนะรวมกันเป็นเจ็ดหมื่นเก้าพันโอเคพอเลยแล้วกันมันทุกคนไม่เล่นต่อแม่งแล้วแล้วกันเนาะโอ้โหวันนี้พอแล้วสุดจัดประหลัดบ่อแล้วมันทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องกระชัยดีกว่าไม่ได้กำไรอะไรกับเขาเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นไงล่ะครับบิ๊กวินใส่หมื่นแปดพันแล้วมันทุกคนโอ้ยเกือบไม่รอดนะมันทุกคน โอ้โหไต่กำไรจะเฮียทะยานขึ้นมากันเรื่อยๆโอ้โหลำบากลำบนจนได้ดีถ้าขนาดนี้ดีๆเลยทีเดียวยังไงก็นะวันนี้โอ้โหทุนบาทของเราทำก็ได้สูงสุดได้ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันนะสี่สิบบาทกับไม้เริ่มต้นที่สิบบาทแรกของเราหรือแปดบาทแรกของเราทำกำไรไอ้ปรับไม้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยนะโอ้โหยัดขี้เอาเรื่องเหมือนกันนะนี่โอ้โหได้กำไรขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนเดี๋ยวก็ไม่ได้อะไรแล้วก็มันทุกคนโอเคนะ ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจคลิปวิดีโอนี้แล้วชื่นชอบวิธีการลงทุนวิธีการปรับไม้ต่างๆจบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะช้าโอเคยังไงก็เพียงพอแต่เท่านี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้านะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยละกันกับช่องฟรีสเปนจุ๊บทอของเรานะและจุ๊บจิ๊บ เจ พี สตูดิโอ วี สองด้วยละกันทุกคนลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างใต้คำอธิบายด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะกันทุกคนโอเคยังไงก็เพียงพอแต่เท่านี้แหละนะวันนี้นะครับพี่โอทองสุดของเราและจุ๊บจิ๊บของเราก็เดินคดีคนนี้ก็ต้องอนุญาตกราบลาเพื่อนพี่น้องสู่คนสู่คนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับที่สุขบายเราไปจุดจบอืม แล้วเจอกันนะช้าพบกันไม่นานสักสักค่ะ